กลับ
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
เหนื่อยเท่าไร ไม่ท้อไม่บ่น พ่อ อดและทน มาเจ็ดสิบปี หวังอยู่ทุกวัน ให้ลูกรักกันตรงนี้ เราควรรวมกันเป็นหนึ่งใจ เป็นลูกที่ดีจากนี้ไป
ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักจากฟากฟ้าแม้น้ำตาจะยังไหล แต่ไม่ยอมถอดใจ ให้สมเป็นลูกพ่อ ทุกทุกรอยที่พ่อได้ก้าวนำทุกทุกคำที่พ่อทิ้งไว้ให้ ทุกเรื่องราวจดจำไว้กลางใจ ไม่ว่า นานเพียงใด จะยังทำ ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักในรอยเท้าให้มือเราจับกันไว้ บวกทุกแรงแห่งไทย ให้สมเป็นลูกพ่อ บอกทุกลม หายใจ ว่าพ่ออยู่ กับเรา
ครับคุณน้ำกันคุณนัทปัญญากิตินันท์ครับคุณหนิงคนึงพิมพ์ธนพิชากรนะครับแล้วก็คุณเมย่านนทวรรณชันวนธรนะครับเชิญครับ
รางวัลพิธีกรหญิงดีเด่นได้แก่
สายสวรรค์ขยันยิ่งจากรายการ Lightning Talk สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง สาม Family ครับ
ที่ต้องคุยเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะเกิดผลกระทบขึ้นมาบ่อยๆ เช่นเดียวกันค่ะ ความรู้แรกก่อนเลยนะคะ
ครับ ยินดีด้วยนะครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นอาจารย์ของผู้ประกาศข่าวเลยแหละ
เป็นไอดอลของผู้ประกาศข่าวทั่วประเทศไทยเลยนะคะแสดงความยินดีกับพี่หนิงด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ แล้วก็เรียนเชิญประกาศรางวัลต่อไปได้เลยครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ